เจ้าขึ้นเบิ่งคนละตามทุกกระเบียดนิ้วเลย เจ้าเฮ็ดได้จังไดบ่าวโทน เจ้าเฮ็ดได้จังได สมพ่อ สมพ่อเขาว่าแล้ว พ่อ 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 เพิ่นว่า
คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ
นั่น ว่าแล้วเบิ่งพี่น้องครับ นี่ล่ะ นี่ล่ะพี่น้อง โตการใหญ่นี่ล่ะพี่น้อง ข่อยฮู้แล้วว่าแล้วคุยกับผู้ใด แชทกับผู้ใด แชทกับผู้ใด ข่อยแล้วคิดได้แล้วเมื่อวานนี่ล่ะ มีข่าวนี้ออกมานี่เอง บ่แม่นน้องพรเพิ่นว่า
พอดี
แต่พอพานคือกัน
พอดีว่าสิมาให้อาหารน้องๆ หลังบ้านนะครับ พ่อใหญ่ช้างลาวแนมเห็นแล้วกระโดดลงรถแล้วก็แล่นมาเลยครับพี่น้อง จักเพิ่นสิมาหยัง คนอุตส่าห์สิมาให้อาหารน้อง
ๆ อาหารอีหยังเจ้า
ยังสินำมาอีกบ่ไง
ใส่ๆ มาผมมาถ่ายกล้องกันเนี่ย ตัวสิเว้ากับบ่าวโทนนี่ มันบ่แล้วบ่เลิกเด้มื้อนี้ บ่นี้มันบ่ได้ มันบ่ได้พี่น้องครับ มันบ่ได้ดอก มันบ่ได้ มันต้องเคลียร์กันให้แล้ว ตั๋วแฟนว่าจังใด ตั๋วแฟนจังใด ข้อยถามเจ้าเบิ่งก่อน เจ้าเฮ็ดได้จังใด เจ้าคุยกันตอนใดพ่อใหญ่ เจ้าเฮ็ดได้จังใด
มันอยู่ที่ความสามารถ
ความสามารถ
แม่น
มีหน้าละชอบร้องเพลงว่าตั๋วแฟนว่าจังใด ตั๋วแฟนว่าจังใด ข้อยถาม โอ้ เขาว่าพ่อใหญ่ประโทนแบบนี้เอง เจ้าก็ฮู้เฮ็ดเป็นเนาะ
มื้อนี้ไปไอ้อีเวนต์ทางไหนมื้อนี้
บุรีรัมย์
บอกเมียว่าจังใดบัดนี้
ตั๋วแฟนว่าจังใด
ก็นั่นแหล้ว บอกเมียว่าจังใด
กับตั๋วแฟนว่าจังใด ว่าไปเฮ็ดงานเหรอเนาะ พ่อใหญ่ เดี๋ยว เจ้าต้องมาเคลียร์เรื่องนี้ให้แล้วให้เลิกก่อน
ตกลงกับบักนายไว้ว่าจังใด
เขาก็บอกกันว่าไปเฮ็ดงานบุรีรัมย์ เจ้ามาเคลียร์เรื่องประเด็นนี้ก่อน ประเด็นนี้ก่อน ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยเขามีข่าวกับเรื่องเลิกทางกับเมียเขา เจ้าเป็นมือที่เท่าไหร่
ผมเป็นคนที่รักเดียวใจเดียวนะครับ ผมเป็นคน
สมพ่อเหรอ เมียเพิ่นก็ว่า
ผมเป็นคนรักเดียวใจเดียว
คิกคักคิกคักเพิ่นว่า เป็นเดือนแล้วนะ เดือน 2 เดือนแล้วนะนี่ที่มีข่าวแบบนี้ออกมา
เป็นคนรักเดียวใจเดียว แต่ว่าตอนนี้มันไม่มีเดียวเดียวเนี่ยมันไม่มีนะครับ ก็เลยยังโสดแบบไม่มีรักเข้ามาหานะครับ
เจ้าสิไปเคลียร์แบบนี้บ่ได้ ก็เขาก็บอกแล้วว่ามือมิก มือมิก
ไม่มีรักเข้ามาหานะครับ
มือมิก พี่น้อง รูปหล่อข่อยก็ว่าเจ้าหั่นล่ะเนาะ
มือมิกหยัง เขาเซากินบ่แฮงเหล้าๆ นะ ไปมิกไปเมิกใส่
แน่ ก็เจ้าชอบมิก เวลากินเหล้ากินน้ำ เจ้าก็ส่งให้คนนี้ เจ้าก็มิกนั่นมิกนี่
ก็เซาแต่โดนแล้วก็ยังว่า แน่ เซาแล้ว ยกเลิกตำแหน่งนี้แล้ว
อ้าว
บ่ได้เป็นแล้ว มือมิกมือเมิกนั่น มือชงมือช่องก็บ่เป็นแล้ว
มือชงก็ไม่ใช่ มือมิกก็บ่แม่น เอ๊ะ แล้วเจ้าคือจั่งชอบร้องเพลงตั๋ว
ผมเป็น
แฟนว่าจังได ตั๋วเมียว่าจังได
ผมเป็นมือกับแกล้ม
มือกับแกล้มแล้ว
แม่น
ห่วย แล้วในข่าวนั่นนี่ พ่อใหญ่ ในข่าวนี่ เมื่อวานนี่ เมื่อก่อนนี่ เขาบอกว่ามือมิกวงของแพรวพราว
นี่คือคนที่จอบมิกนะครับ เนื่องจากว่าเพิ่นตอนนี้เพิ่นกำลังหากินอยู่กับสีนะครับ ผสมสี
ผสมสี
มิกสีนะครับ เพิ่นหากินอยู่กับสีพี่น้องนี่
สีอีหยัง สีเบเยอร์
บ่ มาเบเบอร์เบอร์อีหยังล่ะ
เบอร์เบอร์อีหยังอีก
ใส่ละไอเอาอีหยังมาให้สองทอง
เจ้าบอกข่อยมาก่อน สองท้องอย่างสองท้องท้องบ่ดี
ติดนี่หยังมีหยังติดไม้ติดมือไหมมันน่ะ
มันท้องบ่ดีมันกินบ่ได้
นั่นติล่ะหาเรื่อง
ข่อยบอกแล้วสิ้นเดือนนี้ข่อยถือเลขนี่
หาเรื่องขนาดเลย
สิ้นเดือนนี้ข่อยถือเลขแล้ว เจ้าอย่าเฮ็ดจังซี่บ่าวโทนแฟนคลับแฟนเพลงเขาสงสัยอยู่ว่าเป็นเจ้า เขาบอกข่อยมาจัดการเจ้าเรื่องนี้
พ่อใหญ่สร้างนี่ทันเหตุการณ์ขนาดเลยเด้พี่น้อง
พวกข่อยเบิ่งข่าวนี่ว่าเบิ่งตาปูตาโปหมดคำหมดขึ้น
บ่ว่า เรื่องใดสิเป็นข่าวเป็นข่าวมานี่คือ เพิ่นนี่สิ ทันสถานการณ์ขนาดเลยเด้
บ่ได้ดอกเรื่องนี้เรื่องของหมอลำเนี่ยค่อยติดตามตลอดเมื่อคืนค่อยก็ดูเหมือนกัน
แต่ว่า แต่ว่าเรื่ องงานของเจ้าของนี่บ่เว้าถึงเลยเด้
มันบ่เกี่ยวกันเรื่องงานบ่เกี่ยวตอนนี้บ่เกี่ยวเรื่องงาน
ไปเว้าถึง
เรื่องนี้ก่อนเรื่องนี้ในกระแสนี่ก่อนเจ้าอย่าเพิ่งเว้าเรื่องอื่น
ไปเว้าถึงแต่เรื่องผู้อื่นแหมเรื่องเจ้าของบ่เว้าเลยมันก็น่าแปลกอยู่ในเรื่องแบบนี้นี่
ก็เรื่องของเจ้านี่ล่ะข่อยมาเคลียร์ซอยพี่น้องว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าเจ้าเฮ็ดได้จังไดอิหยังเกิดขึ้นกับเจ้า
เบิ่งดีๆงงแล้วสองคนเป็นอะไรกันดีๆวะ
มาเคลียร์ให้ข่อยฟังอยู่นี่ว่าเว้ามาเบิ่งมันไปขึ้นได้จังได เว้ามาอยู่นี่
ผมก็บ่ได้ติดตามข่าวคือกันครับว่าผมก็บ่ฮู้เนาะเพราะว่าข่าวมันเป็นจั่งใดเป็นหยังแบบใดผมก็บ่สนใจนะครับเพราะว่าผมสิสนใจแต่เรื่องทางบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผมสนใจแต่เรื่องของเจ้าของนะครับเรื่องผู้อื่นผมบ่ค่อยสนใจแต่เพิ่นมานี่
เดี๋ยวขนาดถามมาก่อน เพลงของน้องได้ล้านวิวหรือยังจะเบิ่งหรือยังจะเบิ่งหรือยัง
สนใจตั้งแต่เรื่องผู้อื่นผมก็เงิดคือกันล่ะ
เจ้าไปปั่นหรือยังแต่ไปฟังหรือยังได้ล้านวิวหรือบ่
โอ้ย
ไปคอมเมนต์หรือยังไปกดไลค์หรือยัง
เขาได้ล้านพอแห้งแล้ว
เขาติดหนึ่งมาแรงหรือยัง
โอ้ยเขาติดแต่มื้อวานพุ่น
โอ้แสดงว่าเกาะติดสถานการณ์อยู่นะนี่
ไปหลบ ไปเล่หลบนอนอยู่ไสมา
ขึ้นลำดับโลกหรือยัง
เอ้ย
พ่อใหญ่เจ้าไปซอยกันหรือยัง
บ่ฮู้เรื่องฮู้ราว เบิ่งนี่
นี่ครับ นี่มาเบิ่งมา
ยังเถียงกันยังกัน
เบิ่ง มาเบิ่ง
ยังกันอีก จะสอบ
สีบ่ให้ข่อยมาเคลียร์แฟนกันเพราะว่านี่เป็นมือมิก
อ่ะ
เกี่ยวกับแพรวพราวแสงทองคือเจ้าว่าจังซี่
มาสร้างว่าเดี๋ยวนี้
นี่แหละข่อยต้องมาเคลียร์เห็นว่าไอ้แชทว่าหันว่าไอ้คุยกับน้องพ่อเพิ่นว่า
อ่ะ
ข่อยว่าน้องพ่อว่าหันมีคดีที่ว่ามีผู้ชายหลายคนน่ะที่ไปฆ่าผัวเก่านั่นที่ไหนได้เนี่ยข่อยว่าแพรวพราวแท้ๆพ่อว่าหันข่อยเลยมาถามแล้วนี่แล้วบ่ตอบ
อ๋อ
เจ้าคิดเบิ่งแต่ก็ว่าใหญ่มากข่อยสู้มาทัน เพิ่นว่าบ่สนใจแต่เรื่องของน้องอุ๋งอิ๋งก็เลยว่า
ผมสนใจแต่เรื่องหลังบ้านนะครับ
จะไปเบิ่งจากวิวแล้วมื้อนี้พี่น้องมาเบิ่งซอยกันเด้อให้ได้
ผมสนใจแต่เรื่องราวทางบ้านแล้วสนใจแต่เรื่องของตัวเองเรื่องคนอื่นผมไม่สนครับแล้วแต่เขาจะเคลียร์กันเอานะครับ
คุณ เบิ่งนี่เห็นบ่
แม่นบ่แต่ว่าเว้าข่าวยังขึ้นมาเราฮู้บ่เด้
เราฮู้หมด
เออ
เรา
นี่
เราฮู้ฮอดรายละเอียดบ่เด้
ที่ฮู้ก็ฮู้ย้อนพ่อใหญ่สร้างนี่ล่ะ
เห็นบ่ไอ้เขาเจ้าว่าไอ้มือมิก
นะ
ข่
มันว่ามันเศร้ามิกแล้วพ่อใหญ่บ่าวโทษผมบ่เศร้ามิกแล้วเพิ่นว่าเพิ่นว่าเลิกส่งเหล้าแล้ว
อยบ่ฮู้เรื่องอีหยังนี่ มีแต่พ่อใหญ่สร้างเอาเรื่องราวต่างๆมากรอกใส่หูข่อยแหมข่อยละ
ก็ได้ฮู้มาทุกเรื่องครับ
ตั้งแต่เรื่องของเจ้าของซื่อๆข่อยก็ยังปวดหัวพอแฮงแล้ว
เจ้าเบิ่ง ตาข่อยเนี่ยนี่ตาข่อยเนี่ยไอ้เป็นอันนี้แล้วเป็นมีแพนด้าครับไปเบิ่งข่าวแพ้วเป้า
ยังสิเอาเรื่องผู้อื่นมากรอกหูข่อยอีกเบิ่งนี่
สมพ่ออยากร้องเพลงตัวแฟนมาจังไดตัวแฟนมาจังไดจะเบิ่งพ่อใหญ่บ่าวอีสาน
เอาจังชอนดู
ฮะ
ตัวจังชอนดู
คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ
นั่น
คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ
ข่อยว่าแล้ว ข่อยว่าแล้วพี่น้อง น้องซีล่ะ นี่ นี่ คนนี้ล่ะครับ คนนี้ล่ะ เป็นข่าวว่าคนนี้เขาละว่าผู้ใด ผู้ใด ข่อยส่องมันเห็นอยู่ว่าผู้ใดเป็นมือที่สาม มือที่สี่ ต้องพ่อใหญ่นี่แน่นอน เจ้าว่าบ่ว่าอีสาน นี่ เบิ่งพุ่น เฮ็ดบ้านเท่ๆ
มื้อวานเขาเจ้าว่าบ่าวอีสานเป็นกรรมการเด้อว่าซั่นเด้
นี่ล่ะ มื้อนี้ข่อยไปเคลียร์อย่างรุนแรงเลยนี่ นี่ครับ บ่ค่ากล้องนี่ข่อยกระโดดถีบเลยนะพี่น้องนี่ สูนแฮงหลาย ย่านโทรศัพท์พัง
เออ
เว้า เพิ่นเว้า
โทรศัพท์ข่อยมันมีแค่นี้เลย
เพิ่นเว้า มันสิพัง เพิ่นเว้าคือกับเพิ่นกระโดดขึ้นเด้
นี่ เดี๋ยวก็
ตั้งแต่พุงซื่อๆ ก็หนักไป 100 โลบ่แฮงมันกระโดดขึ้น โอ้ย
พี่น้อง จังไหนต้องเอาเรื่องมาโทษในเรื่องนี้ละ มื้อนี้เรื่องนี้ต้องกระจ่าง เพราะว่ามันเดือดร้อนของพวกหมอลำ มันบอกเขาครอบครัวแตกแยก แม่นบ่ บ่าวอีสาน
ผมบ่ฮู้ครับ ผมนอนนา
นอนนา นี่ล่ะ นี่ล่ะพี่น้องครับ เหมือนให้ศูนย์หลายมื้อพี่น้อง
ผมบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวนำดอกพี่น้อง เพราะว่าผมสนใจแต่ตอนนี้ สนใจแต่อาการของแพะนะครับ มีแต่พ่อใหญ่ช้างจักเอาข่าวอีหยังเรื่องราวต่างๆ มากรอกหูผม แค่นี้ผมก็ปวดหัวพอแฮงแล้ว โอ้ย
วางกล้องก่อนพี่น้อง วางกล้องก่อน
ปวดสมองหลายกับพ่อใหญ่ช้างแต่ละมื้อบ่มีหยังดอก เข้ามาบ่มีจักเทื่อว่า
นี่
เข้ามา
นี่
เข้ามาบ่มีจักเทื่อดอก เออ เดี๋ยวข่อยสิมาเฮ็ดอันนี้เด้อ เออ เดี๋ยวข่อยสิมาเฮ็ดอันนี้ บ่มีจักเทื่อ มาฮอดจักเอาเรื่องราวอีหยังมากรอกหู งึดหลาย งึดพ่อใหญ่ช้างหลาย
เรื่องจริง เขามันเป็นข่าว เห็นบ่ เป็นข่าวในหน้า คุณดูในหน้าติ๊กต็อก ในเฟซบุ๊กที่ล่ะเขา
มันบ่แม่นเรื่องของผม ผมบ่สนใจ ผมบอกแล้วว่าผมสนใจแต่เรื่องของเจ้าของ
ก็เรื่องของเจ้าไง เขาบอกว่าบ่าวโทนมีอะไรกับพ่อ ข่อยว่าเต้น้องพ่อนั่นก็ถามเจ้างวดก่อน เจ้าว่าบ่แม่น แม่นบ่ งวดนี้มันต้องเกี่ยวกับแพรวพราวแน่ๆ
เรื่องนี้นี่ เรื่องนี้ต้องถึงศาลนะเนี่ย ปักปำเนี่ย เป็นการปักปำนะเนี่ย
โอ้ย ปักปำก็ข่อยสงสัยข่อยมาถามเจ้า
หัวหน้าช้าง หัวหน้าช้างกำลังปักปำผมพี่น้อง
เขาต้องมาถามให้ฮู้เรื่องแม่นบ่เจ้าว่าบ่าวอีสาน
นี่
เออ
ต้องเกิดการปักปำขึ้นนะครับ นี่หัวหน้าช้างจำไว้เลยนี่ เนื่องจากว่ามาฮอด
เยี่ยมันจะมาแถลงข่าวให้เรียบร้อยเด้อขนาด
มาฮอดบ่มีดอก
ยอมแท้
เออ เดี๋ยวข่อยสิมาเอาหัวเสาออกให้เด้อมื้อนี้เด้อ ข่อยสิมาเอาหัวเสาออกเด้อ
เอาเรื่องใหม่
ลูกน้องข่อยมาแล้ว เอาไปไส
ศูนย์แล้ว ไปก่อน
งานเจ้าของยังบ่เฮ็ดเลย
ศูนย์แล้ว ศูนย์แล้ว
เอาแต่เรื่องผู้อื่นมาเว้า
ศูนย์ก่อน
โอ้ย ตาย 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 ตาย
มาเคลียร์
นี่ล่ะพี่น้อง หัวหน้าช้างเพิ่นก็เป็นจังซี่ล่ะ ไปเลยอาดลาดบาดนี่ เอา โอ้ย ซ่างเป็นแท้น้อ เมื่อย
บ่เกี่ยวเด้อพี่น้อง ผมนอนนา
ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ฝากเบิ่งโฆษณาเด้อครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ